สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับมิกนะครับผมในช่อง All New Car นะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมเจ้ารถ CHR โฉมใหม่ 2021 กันนะครับ ครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปชมกันว่าเจ้า CHR ปรับโฉมใหม่เนี่ยเขาให้อะไรเรามาเพิ่มบ้างนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ครับเรามาดูในส่วนของด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเนี่ยไฟหน้านะครับก็จะเป็นไฟ LED เต็มระบบนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไฟสูงหรือไฟต่ำนะครับผมก็จะเป็นไฟ LED ทั้งหมดเลยนะครับ พร้อมด้วยไฟเลี้ยวแบบวิ่งนะครับผม ส่วนโลโก้ Toyota นี้นะครับก็จะเป็นสีฟ้านะครับ เพื่อบ่งบอกความเป็นไฮบริดนะครับผมหลังโลโก้นี้นะครับก็จะมี เรดาร์นะครับผมทำงานอยู่ 2 ระบบก็คือระบบ Cruise Control นะครับผมและก็ระบบเตือนก่อนการชนนั่นเองนะครับ ครับผมถัดมาก็จะเป็นล้ออัลลอยขนาด 17 นะครับผมเป็นสี two-tone นะครับ ขนาดของยางเนี่ยก็จะ 215/60 นะครับ R15 นั่นเองนะครับผม ครับเรามาดูในส่วนของกระจกข้างกันบ้างนะครับ กระจกข้างเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะครับ พร้อมไฟเลี้ยว LED ด้านข้างนะครับผมและยังมาพร้อมด้วยระบบเตือนมุมอับด้วยนะครับผม ครับเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะครับ ด้านท้ายเนี่ยไฟท้ายก็จะเป็นไฟ LED เต็มระบบเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกหรือไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะให้เป็น LED มาทั้งหมดเลย นะครับ ตกแต่งด้วยสปอยเลอร์หลังคาสีดำนะครับผม ในส่วนของด้านหลังตัวรถนะครับ ค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะครับ สามารถพับเบาะได้ 60-40 เลยนะครับ ครับผมตอนนี้ผมก็มาอยู่ในส่วนของด้านในตัวรถฝั่งคนขับแล้วนะครับผม ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ ก็จะหุ้มด้วยหนังนะครับผมแล้วก็จะมีฟังก์ชันในการ ควบคุมปุ่มนะครับผมด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นปุ่ม control สำหรับเครื่องเสียงนะครับผมส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นปุ่ม control สำหรับการขับขี่หน้าจอปัดทางนี้นะครับผม ก็เบาะเนี่ยก็ยังเป็นปรับด้วย manual อยู่นะครับ สูงต่ำแล้วก็เลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับ ปรับด้วย manual ทั้งหมดนะครับผมถูกออกแบบแล้วเบาะนี่ยังถูกออกแบบมาเป็นเบาะหนังลายสปอร์ตนะครับผมเพื่อให้รถได้มีมิติมากยิ่งขึ้นในส่วนของด้านในตัวรถนะครับผม <coughs> เกียร์นะครับ เกียร์เป็นแบบออโต้นะครับผมเป็นเบรกมือนะครับผมมีที่วางแก้วน้ำนะครับ2ใบนะครับตรงคอนโซลกลางนะครับผม ในส่วนจอเนี่ยจอเขาได้ติดมาในขนาด 7 นิ้วนะครับผมรับรอง Apple CarPlay นะครับผม ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าสามารถเรื่องแอร์นะครับแอร์เนี่ยสามารถปรับได้เป็น 2 ส่วนนะครับ ส่วนผู้โดยสาร นะครับผมแล้วก็ส่วนของคนขับนะครับ สามารถปรับได้นะครับผม แล้วก็สามารถปรับออโต้ได้อีกด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับรถ CHR ปรับโฉมใหม่ 2021 คันนี้นะครับ เพื่อนๆ หรือพี่ๆ คนไหนนะครับ สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ในเพจของผมนะครับ หรือจะเป็นเบอร์ส่วนตัวหรือ Line ID ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม ในส่วนของแคมเปญเจ้าคันนี้นะครับ ก็จะมีแคมเปญณตอนนี้จะมีดอกเบี้ย 0.99 นะครับสำหรับตอนนี้เจ้า CHR โฉมใหม่คันนี้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิป รีวิว CHR โฉมใหม่คันนี้นะครับผมก็ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ครับ